สอนรับสกินใหม่ Crazyblox 1x แบบทรมานน้อยที่สุด โดยสกินนี้เป็นสกิน collab ระหว่าง Forsaken กับ map ที่มีชื่อว่า Flood Escape 2 ครับ โดยเงื่อนไขในการได้สกินนี้คุณจะต้องชนะด่านใน Flood Escape 2 ที่มีชื่อว่า Despotic Ruins และด่านที่มีชื่อว่า Dark Side Facility ซึ่ง 2 ด่านนี้นะครับสามารถชนะด่านใดก็ได้ด่านหนึ่งนะครับผมก็สามารถได้สกินเหมือนกัน แต่ผมจะเชียร์ไปทางด่าน Despotic Ruins มากกว่าครับ เพราะว่าด่าน Dark Side เนี่ยแม่งยากชิบหาย ซึ่งถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนผมนะครับผมก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามสอนด่าน Despotic Ruins นะครับผมให้ง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะคิดได้นะฮะก็เพราะฉะนั้นไปย้ายเกม หลังจากเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยเดินเข้าไปในลิฟต์นะครับผมเพื่อรอให้คนอื่นเนี่ยเล่นเสร็จหรือว่ารอให้มี map ให้เราเลือกนะครับผมพอคนอื่นเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือก map ได้นะครับผมซึ่งเราก็ต้องหาเลือก map ที่มัน collab กับ Forsaken นะครับผมซึ่งในนี้ไม่มีนะฮะเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมี map Forsaken โผล่ออกมานะครับผม พอ map มันมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องรอช้าครับรีบกดโหวตทันทีเลย ซึ่งด่าน Despotic Room เนี่ยมันจะเป็นด่านที่ง่ายนะครับผมถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรต้องไปทางไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามบอกจุดที่เป็นสำคัญนะฮะ จุดนี้เนี่ยจะต้องมีคนไปกดปุ่มฝั่งซ้าย 2 คนนะครับผมและฝั่งประตูฝั่งขวาเนี่ยก็จะเปิดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีใครไปกดให้เราเดินไปกดนะครับผม ซึ่งวิธีการดำน้ำนะครับผมกด E เพื่อดำลงนะฮะส่วนกด Space Bar เนี่ยเพื่อดำขึ้นไปนะครับผม ช็อตนี้เนี่ยให้เราเข้าขวานะครับผมเพื่อไปกดปุ่มสีเขียวด้านบนนะฮะ ถ้าหากเราทำขั้นตอนถูกต้องสกิน 1x Crazy Block ก็จะเข้ามาอยู่ใน ID ของเราครับ และถ้าหากว่าสกินไม่เข้าเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยลองเข้าเซิร์ฟ V ไปก่อนนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยจะเป็น gameplay ที่ผมใช้สกินนี้ในการเล่นนะครับผมแล้วก็ผมบอกตามตรงว่าสกินนี้เนี่ยมีทุกอย่างเลยเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถดูตอนหลังเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับว่าคุณจะอยากได้สกินนี้หรือเปล่ามี Last Man Standing แบบพิเศษด้วย
Received. Cease your movement. Your hair reminds me of the times. Halt! Your hair reminds me of the times. Halt! Monitoring distress call. Halt! It's over. Lost again? Any escapees? Halt! Monitoring distress call. Halt! Feel the dark side, my It's time to pick up the pace. Comms check. Comms check, okay. Cease your movement. Don't get ahead of yourself.
Cease your movement. Halt. You're beyond redemption.